สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินพามาดูรถใหม่อีกแล้วนะคะ รถเพิ่งเข้ามาสดๆเลย วันนี้พามาดู Mitsubishi นะคะ Mitsu ท้ายเบนซ์ สี่ จี เก้าสิบสาม ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ดูสีนะคะ ภายนอกเครื่องแล้วก็ภายใน วันนี้รถสวยมากค่ะทุกคน ท้ายเบนซ์นะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนมุมกันหน่อยเดี๋ยวเบื่อ อ่าเริ่มต้นที่ ล้อแม็กกันเลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ สวยๆ ล้อแม็กเนี่ย สองศูนย์ห้าทับสี่สิบห้าทับสิบเจ็ด นะคะ สวยมากเลย สีก็สวยนะทุกคน สีสวย อ่าดูเครื่องค่ะ ดูเครื่องกันนะคะ เครื่องนะคะอยู่ที่พันแปดจ้ะเครื่อง เครื่องพันแปดนะจ๊ะ สี่ จี เก้าสิบสาม สวยๆเลยค่ะ อ่ามุมกว้างก่อน มุมกว้างก่อน สวยมากค่ะทุกคน ทรงแต่งนิดๆนะคะ แค่ล้อแม็กก็กินขาดแล้วค่ะ นี่จ้า สภาพGradeB นะคะคันนี้ อ่า ราคาไม่ต้องพูดถึงถูกใจแน่นอน เพราะว่าทางเพจเราเนี่ยขายถูกอยู่แล้ว ขายถูกอยู่แล้วราคาโดนใจแน่นอนค่ะ รถคันนี้ปี เก้าแปด นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ สีบรอนซ์เงินค่ะ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะ น้ำมันอย่างเดียวเลย ไม่ได้ใช้แก๊ส ค่อยๆ เข้าไปดูภายในกัน บายภายในเป็นเบาะผ้านะคะ สภาพสวย เบาะไม่มีขาดจ้า คอนโซลก็สวยนะคะ คอนโซลไม่มีแตกเลย ไม่มีแตกไม่มีหักนะจ๊ะ พวงมาลัย power ค่ะ นี่ สวยๆเลย เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ ไม่มีชนหนักโครงสร้างเหมือนเดิม เดิมๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะ Central Lock ทั้งคัน กระจกไฟฟ้าสี่บาน ดูอีกทีชัดๆ ช่วงล่างพอใช้นะคะ อ่า ช่วงล่างพอใช้ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาไม่มีดังแน่นอนจ้า แอร์เย็นฉ่ำนะคะคันนี้ เครื่องสมบูรณ์มาก เครื่องเกียร์สมบูรณ์ เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระจ้าท้าย ท้ายกว้างนะคะ ใส่ของได้เยอะ แน่สวยไหมสวยไหม ถ้าถูกใจนะคะ แชทไปที่เพจบางแสนรถบ้านได้เลย สอบถามราคาได้เลย รถผ่อนได้นะ ผ่อนเดือนไม่กี่บาทเอง รายละเอียดโทรสอบถามเฮียโดยตรงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฮียเขาจะให้รายละเอียดยิบเลย ละเอียดแบบยิบยิบมากนะคะ อ่า รถก็สวยวิวก็สวยนะคะ วันนี้เปลี่ยนมุมหน่อยเดี๋ยวเบื่อกัน อ่า ค่อยๆนะคะ จะได้ดูชัดๆเนาะ นี่ อ่า สรุปโดยรวมนะคะ คันนี้เกรด B นะ ใช้งานได้แบบ ใช้งานโอเค ช่วงล่างไม่มีดัง เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ พวงมาลัย power ค่ะ มิตซูบิชิท้ายเบนซ์ สี่ จี เก้าสิบสาม นะคะ ถ้าสนใจก็ inbox ด่วนๆ แล้วก็ หรือจะโทรสอบถามโดยตรงกับเฮียก็ได้นะคะ เดี๋ยวเฮียจะให้รายละเอียดเนาะ อ่า โอเค วันนี้แอดมินพามาดูแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆ ติดตามเพจบางแสนรถบ้านได้เลยนะคะ กดติดตามได้เลย เวลามีรถใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวมันก็จะเด้งแจ้งเตือนนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ถูกใจคันไหน กดติดตามเอาไว้ เรามีรถมาเรื่อยๆค่ะ ถ้าสนใจคันไหนค่อยเข้ามาดูเนาะ ถ้าสนใจเข้ามาดูรบกวนโทรถามหรือโทรเช็คก่อนนะคะ ว่ารถคันนั้นอยู่หรือเปล่า เพราะว่ารถเข้ามาเราจะออกไวมากค่ะทุกคน เพราะว่าทางเราขายถูกเน้นออกไวไม่ได้กำไรเยอะนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ